สวัสดีเพื่อนๆชาว RC นะครับ ผมเปรี้ยวนะครับ วันนี้ก็จะมา เซต ไม่ใช่เซตสิจะมาดู โปรแกรมนะครับ อธิบายโปรแกรมของ Remote OpenTX นะครับ เพื่อเซตกับ Helicopter Flybar นะครับ Flybar ก็คือฮอที่มันมีตุ้มถ่วงแบบนี้นะครับ บางคน ยังไม่รู้ว่ามันเซตกับ OpenTX ยังไงนะครับ อันนี้ตัวฮอผม ไม่อยู่นะครับ พอดีว่า เซตไว้ให้พี่คนหนึ่งเขาเอาฮอกลับไปแล้ว แต่ว่าผมเก็บโปรแกรมไว้อยู่นะครับ ก็จะมาอธิบายคร่าวๆนะครับ ว่าหลักการมันคืออะไรยังไงนะครับ มีเพื่อนๆสอบถามเข้ามานะครับ โอเค เริ่มกันเลยนะครับ เบื้องต้นเราก็สร้างโมเดลขึ้นมานะครับ โมเดลหนึ่งเราก็ตั้งชื่อ เนี่ยครับ ผมอยู่ในโมเดลอยู่แล้วนะครับ เราก็สร้างขึ้นมาแล้วก็กดเข้าเมนู แล้วก็ตั้งชื่อไว้ตรงนี้นะครับ จะเอาชื่ออะไรก็ได้ แล้วแต่เรานะครับ แล้วก็มาหน้า Heli Setup นะครับ เรามาหน้า Heli Setup อันแรกที่เราจะต้องตั้งก็คือ Swath Type นะครับ ก็เป็น ตั้งเป็น 120 นะครับ Swath ไอตัวนี้ไม่ต้องตั้งนะครับ แล้วก็มาตัว ตัวนี้นะ ผมก็อ่านภาษาอังกฤษไม่เก่งนะครับ <laughs> ก็ตั้งเป็น ตัวนี้ ตั้งเป็น Elevator นะครับ แล้วก็ตั้งไว้ที่ -50 แล้วก็มาบรรทัดนี้ตั้งตามนี้เลยนะครับ ตั้งตามที่ผมบอกนี่เลย เนี่ย ตั้งไว้ตามหน้านี้เลยนะครับ อันนี้สำหรับฮอ flybar นะครับ ถ้าฮอ flybarless พวกนี้จะไม่ค่อยมีผลอะไรนะครับ ส่วนใหญ่ตรงนี้มันจะไปมีผลเวลาเรา mix ให้ swash plate มัน ทำงาน up down ถูกต้องประมาณนี้นะครับ แล้วต่อไปเราก็มาดู ที่หน้า Input นะครับ ที่หน้า Input นะครับ ก็ จะไม่มีอะไรมากก็ช่อง ตรงนี้ก็ปล่อยให้มันเป็นมาตรฐานของมันไป ตามที่ มันเด้งมาไม่เป็นไรหน้า Input นะครับ แล้วก็ช่อง 5 ก็เป็น mix ไม่ใช่ mix นะครับ มันจะเป็นการเปิด gyro นะครับ ช่อง 5 เนี่ย เราก็ตั้งเปิด max ไว้ได้เลยนะครับ กด edit เข้าไปแล้วก็เปิด max ไว้ได้เลยนะครับ ไม่ต้องไปทำอะไรมัน ส่วนพวกนี้เป็นการ set pitch นะครับ set pitch ที่ swatch page นะครับ เดี๋ยวเราไปดูที่หน้า mix กันเลยดีกว่า เราไปดูที่หน้า curve ก่อนดีกว่านะครับ คือสิ่งที่เราจะต้องตั้งนะครับ ก็คือ curve ตัวนี้ก็คือ curve ของ คันเร่งนะครับ หรือว่าเป็น curve ของ throttle normal นะครับ ก็คือมันจะเป็น curve ของคันเร่งนะครับ เวลาเราเร่งเครื่องยนต์นะครับ มันก็จะทำงานตาม curve ของเรานะครับ เซตเพื่ออะไรนะครับ เพื่อที่เราจะไปผูกกับ stick เนี้ยนะครับ ในช่องหน้า mix นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เราต้องตั้ง curve ไว้ก็คือ pitch normal curve นะครับ ตัวนี้ผมตั้งไอ้ข้างล่างนี่ก็คือ pitch ลบนะครับ ส่วนข้างบนนี่คือ pitch บวกนะครับ ที่ตั้งไว้อย่างนี้เพื่อให้ pitch ลบมันน้อยนะครับ เพราะว่าเวลาเราเร่งน้อยๆเนี่ย มันจะได้ไม่กดเครื่องบินเราลงเยอะนะครับ ไม่กดฮอนะครับ ก็ไม่มีอะไรหน้า curve ก็ตั้งแค่2อย่างนะครับ แล้วก็กลับไปดูที่หน้า mix นะครับ ช่อง1ตัวนี้ สังเกตนะครับว่ามันจะเป็นCYC 2นะครับ ตัวอื่นก็ไม่มีอะไรนะครับ ตัวนี้จะเป็น CYC 1ก็คือ Channel 2 นะครับ ทำไมเราไม่ตั้งเป็น Stick Up Down ไปเลย ตัวนี้ก็เป็น rudder ปกตินะครับ แล้วก็มาดูช่อง 3 กัน ช่อง 3 ที่ เรา set curve ไว้เมื่อกี้นะครับ เราก็จะมาผูกกันตรงนี้นะครับ ตอนแรกมันจะเป็น เปิดมาทีแรกมันจะเป็นตัวนี้เลย เสร็จปุ๊บ เราก็เปิดมา แล้วก็ ตั้งให้มันเป็น curve นะครับ แล้วก็ เมื่อกี้เราตั้งชื่อไว้เป็นอันนี้ แล้วก็เอาอันนี้มาผูก นะครับ ก็คือ คันเร่งนี่เอง แล้วก็ อีกอันหนึ่งก็คือช่อง 6 ก็คือ pitch curve เรามาผูกตรงนี้นะครับ ช่อง 6 ก็คือการทำงานของ pitch นะครับ แล้วก็ เหมือนเดิมนะครับ เมื่อกี้นี้มันจะอยู่อย่างนี้ แล้วเราก็ไปที่ curve แล้วเราก็เอา pitch curve มาผูกนะครับ เสร็จปุ๊บ ตัวนี้ที่ stick นี้ทำไมมันจะต้องเป็น CY3 นะครับ เราไปเอามาจากไหน ก็คือไปเอามาจาก หน้านี้นะครับ หน้าเฮลิเนี่ยครับ ตัวนี้ก็คือ CYC 2 ตัวนี้ก็คือ CYC 1 ตัวนี้ก็คือ CYC 3 นะครับ เราก็มาผูกใส่เข้าไปเลย ช่อง 1 ก็คือ เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะครับ ช่อง 2 ก็คือเดินหน้าถอยหลัง แล้วก็ pitch ก็คือ ช่อง 6 ก็คือ pitch นะครับ ก็คือการขยับ swash plate ตาม คันเร่งเรานะครับ ก็จะมีหลักๆประมาณนี้นะครับ
ห่วงล่างจนผ่าน ตัวฉัน ตานั้น เบา
ต่อไป พอดีตัวฮอไม่อยู่นะครับ ถ้าตัวฮออยู่ผมจะอธิบายได้มากกว่านี้นะครับ ไอตัวนี้ก็คือ ผมตั้ง เลทหางนะครับ เรามาตั้งที่ตัวนี้เอา เลทหาง แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เราจะต้องตั้งก็คือ ตัว โฮนะครับสวิตช์โฮที่เราต้องตั้ง
คันเร่งออนไลน์แล้วค่ะ คันเร่งออฟไลน์อยู่นะคะ
นะครับ คือผมใช้สวิตช์ SG เนี่ยนะครับ
คันเร่งออฟไลน์อยู่นะคะ
มันเป็นสวิตช์ 3 แก๊ก
คันเร่งออฟไลน์อยู่นะคะ
แล้วก็ กดเข้าไปที่หน้า Special Function นะครับเรากดเข้าไปเราก็เลือกสวิตช์นะครับ เนี่ยเรากดให้มันกระพริบกระพริบแล้วก็เลือกได้เลยนะครับว่าเราจะเอา
คันเร่งออฟไลน์อยู่นะคะ คันเร่งออฟไลน์อยู่นะคะ
สวิตช์ไหน แล้วก็ ไปที่ ช่องนี้ให้มันเป็นตัวนี้นะครับที่ผมเลือกไว้แล้วก็เป็น CH3 ค่าก็คือ -100 -100 ก็คือไม่ทำงานเลยนะครับ แล้วก็ เปิดทำงานนะครับผมมีใช้สวิตช์3แก๊กผมก็ตั้งไว้ทั้ง2แก๊กเลยนะครับ
คันเร่งออฟไลน์อยู่นะคะ
แล้วถ้าลงไปสุดก็คือทำงานนะครับ
คันเร่งออนไลน์แล้วค่ะ
มอเตอร์ทำงานถ้าเกิดฉุกเฉินอะไรเราก็
คันเร่งออฟไลน์อยู่นะคะ
สับหูได้เลยนะครับ โอเคก็ประมาณนี้ครับสำหรับฮอ ไฟบาร์กับ ระบบ OpenTX นะครับ แต่วิธีการเซตฮอถ้าเพื่อนๆพอรู้อยู่แล้วก็จะง่ายขึ้นนะครับแต่ถ้า ไม่เซตฮอไม่เป็นด้วยก็ติดต่อเข้ามาอีกทีหนึ่งนะครับเพราะว่าฮอ ไฟบาร์ที่ผมไม่มีนะครับ แต่ผมเคยเซตไปให้เพื่อนสมาชิกแล้ว นะครับก็ประมาณนี้ครับ โอเคขอบคุณครับผม